ถัดมา
ราศีตุลราศีตุลนะครับ16 ตุลานะครับถึง16 พฤศจิกาครับ
ครับราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่มีการขยับขยายเป็นราศีที่ดวงเรื่องงานเนี่ย เห <clears throat> มือนมีแสงสว่างมีความโดดเด่นมาก
อ่า
คืออะไรที่ทำปุ๊บเนี่ยจะเป็นที่รู้จักที่ยอมรับมีชื่อเสียง
อืม
คนนับหน้าถือตาการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โปรโมท
มีความสำเร็จ
นะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่การงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
เรื่องงาน โดดเด่นเลยโดด
นะครับ
อ๋อเหรอราศีตุลเนี่ยนะ
เด่นเลย
ครับ
โดดเด่นเรื่องการงานเลย
นะครับ ใช่นะครับเรื่องการเงินก็ ไม่ได้มีโชคลาภอะไรนะฮะคือตุลเนี่ย
ได้จากการทำงาน
เน้นแต่เรื่องการทำงานความก้าวหน้าเรื่องตำแหน่ง
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้
ใช่แต่ว่าเรื่องโชคลาภการเงินก็ไปเรื่อยๆกราฟนิ่งๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักเหมือนกัน
ไปเรื่อย
อืม
คือความรักราศีตุลเนี่ยถ้าจะมีคู่ก็อาจจะต้องเน้นว่า เป็นคู่ที่มาจากการทำงานเพราะชีวิตเขาผูกพันกับเรื่อง
เรื่องงาน
ๆงานทำงานเหมือนกันอย่างนี้
เรื่องงานมากกว่านะครับ
โอเค